สวัสดีครับ เข้าครัวกันแหมละครับผม ครับ ครัวบ้านๆกับชายติ่งครับ สถานที่เดิมๆ ครับ มา วันนี้ผมจะทำกะเพรา มาม่ากะเพราหมูสับนะครับผม นี่ครับผม มีหมูสับครับผม มาม่าผมลวกไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เพื่อความรวดเร็วนะครับเนาะ มีอย่างพ่องนะครับ มีกะเพรา ถั่วครับ แล้วก็ผมใช้พริกดิบนะครับ มา เอาผัดหมูกันเลยครับผม ใส่น้ำมันก่อนนะครับเนาะ เครื่องปรุงเดี๋ยวดูครับว่าผมใส่อย่างพ่องนะครับเนาะ นี่ น้ำมัน ถ้าน้ำมันฮ้อนแล้วปุ๊บ ก็เอาพริกเข้าใส่ก่อนครับ ตามใจชอบนะครับ พริกนะครับ ผัดพริกคือหอมเลยนะครับ พริกหอมแล้วเสร็จแล้วเอาใส่หมูสับครับ หมูก็ตามใจชอบเลยครับ นี่ครับ ใส่เลย ผัดหมูให้สุกกันนะครับเนาะ อ้าว หมูสุกแล้วนะครับผม ผมก็เอาถั่วใส่ครับ นี่ครับ ถั่วใส่ครับ ถั่วฝักยาวนะครับ นี่ครับ แล้วเรามาปรุงเลยครับ ตอนนี้เรามาปรุงเลยครับ ปรุงปกตินี่แหละครับ ซอสฝาเขียวนะครับเนาะ ผมใส่ซอสฝาเขียวกันครับ ซีอิ๊วดำหวานใส่ไปเลยครับ นี่ หมูนัวผงอร่อยครับ ใส่ไปครับ ผงปรุงรสครับ ใส่เลยครับ แล้วก็น้ำล้างครกใส่ไปเลย ต่อไปขาดบ่ได้ครับ ซอสหอยครับ นี่ครับ ผัดเลย คลุกเข้า คลุกเข้ากันครับ ใส่เสร็จแล้วผมก็ใบกะเพรานะครับ นี่กะเพราแดงนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ผัดให้มันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่บะหมี่ครับผม ได้ที่แล้วนะครับผม เอาบะหมี่เข้าใส่เลยครับ นี่ครับ ลวกไว้แล้วครับ เป็นกับแกล้มก็ดีครับ กับข้าวก็ดีครับ นี่ครับ คลุกเลยครับ นี่ครับ คลุกเข้ากันเลยครับ ผัดแห้งนะครับ วันนี้ผัดแห้งเลยนะครับ เอาจิม เอาปรุงก่อนนะครับเนาะ ว่ามันจางเนี่ยก็ค่อยเอาบะหมี่ใส่ทีหลังครับ นี่ครับ โอ้ น่ากิน หอมหอม นี่ครับ เนี่ย สุดยอดครับ เดี๋ยวผมผัดให้มันแห้งก่อนนะครับเนาะ คลุกเข้าเข้ากันแล้วนะครับผมปิดแก๊สครับนี่ครับตักเสิร์ฟครับผม ตักเสิร์ฟก่อนนะ นี่ครับ มาม่าผัดกะเพราหมูสับครับผม นี่ครับ สุดยอดครับใครชอบเมนูนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจครัวบ้านๆกับชายติ่งนะครับลองไปทำกันดูครับผม กะเพราหมูสับครับผมมา มาม่ากะเพราหมูสับยอกครับผม มาแล้ว